หลายสิ่งนั้นในช่วงหลังน้ำท่วมก็กลายเป็นสิ่งที่ยังขาดแคลนอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งจำเป็นในการฟื้นฟูค่ะ หน้าหนาวเช่นนี้ทางภาคเหนือก็เข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ และชาวปกากยอและเกษตรกรจากเครือข่ายปฏิรูปที่ดินภาคเหนือ พวกเขาช่วยกันเกี่ยวแล้วก็สีข้าวดอยของตัวเองนำไปแบ่งปันให้กับชาวคลองโยงที่จังหวัดนครปฐมซึ่งตอนนี้พื้นที่ยังคงถูกน้ำท่วมอยู่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟื้นฟูพื้นที่การจัดการที่ดินแบบโฉนดชุมชนต่อไปค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือค่ะ
เมื่อลมหนาวพัดมาก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวดอยแหมเตื้อ เหมือนเช่นกู้ปีที่ชัยประเสริฐโภคะ ปากากยอบ้านหินลาดในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเจียงไฮ้ จะเก็บเข้าไว้ในยุ้งเพื่อใจกินได้ตลอดปี และส่วนหนึ่งก็จะได้นำไปขาย แต่ปีนี้ชัยประเสริฐแบ่งข้าวเก็บไว้ส่วนหนึ่ง
เจ้าบนดอยเนี่ยมัน มีอยู่5สายพันธุ์ หลักๆจะมี5สายพันธุ์แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีข้าว เป็นหอมว่าข้าวบือลือนะบือลือเนี่ยเป็นข้าว เจ้าประเภทที่มันทนกับ พื้นที่แล้วก็ ทนหนาวตอนนี้จะทำเป็นข้าวเจ้านาแล้วข้าวเจ้าให้แต่ถ้าให้ก็จะไปปลูกที่ให้แต่ว่าถ้าเป็นข้าวเจ้าส่วนใหญ่จะตอนนี้จะปลูกข้าวเจ้า มากกว่าแต่ข้างๆนี่จะปลูกข้าวเหนียวมัดแต่ว่าที่นี่เนี่ยจะปลูกข้าวเจ้า
ข้าวที่ชัยประเสริฐแบ่งไว้ได้ส่งไปรวมกับข้าวแหมหลายชนิดของเจ้าบ้านสมาชิกเครือข่ายปฏิรูปที่ดินภาคเหนือ เช่นข้าวดอยจากอำเภอแม่เมาะอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง บ้านหินลาดในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเจียงไฮ้บ้านแม่ของซ้ายบ้านแม่ป่าเศร้าอำเภอเจียงดาวจังหวัดเจียงใหม่ และข้าวนาจากบ้านพื้นที่ของอำเภอสะเมิงอำเภอแม่วางจังหวัดเจียงใหม่ ตึงหมดเป็นข้าวที่ปลูกในพื้นที่นำร่องโฉนดชุมชนในเขตป่าของเครือข่ายปฏิรูปที่ดินภาคเหนือ
เอามีมติของเครือข่ายว่าเราจะต้องช่วยภัยพิบัติใหญ่ที่น้ำท่วมเนี่ยเราก็บริจาคข้าวมาส่วนหนึ่ง ที่จะไปช่วยให้กับคนข้างล่างหรือ พี่น้องที่โดนน้ำท่วมนะเราก็จะไปช่วย เพื่อจะปกป้องโฉนดชุมชนแห่งแรกของประเทศไทยเนี่ยไว้ให้สำเร็จ ให้ดีคือเราก็ต้องช่วยบริจาคข้าวจากผ่านบนดอย มาช่วยพี่น้องทาง ภาคกลาง
น้ำท่วมสูงกว่า1 เมตรในพื้นที่บ้านคลองโยงอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมตั้งแต่เดือนตุลาคมในกู้พื้นที่บ้านจันเดียวกู้หลังในคลองโยงจมมิดถึงหลังคานากู้ผืนกู้ให้ส่วนกู้แปลง และต้นไม้คู่ต้นถูกท่วมจมมิดเหมือนกัน พื้นที่นำร่องการจัดการกรรมสิทธิ์ที่ดินแบบโฉนดชุมชนแห่งแรกของประเทศไทย จมอยู่ใต้น้ำ ความหวังของการจัดการที่ดินของเจ้าบ้านคลองโยงโดยปลูกข้าวตามแนวทางเกษตรอินทรีย์ต้องหยุดชะงัก ความหวังของเครือข่ายปฏิรูปที่ดินภาคเหนือจะเฝ้ารอพอดูความสำเร็จของการเป็นแบบอย่างการจัดการที่ดินของคลองโยงก็ย่อมจะชะงักไปโตย เข้าจากพื้นที่ปฏิรูปที่ดินของภาคเหนือที่เตรียมจะขนไปฮื้อเจ้าคลองโยงและเพื่อนผู้ประสบภัยน้ำท่วมแห่งหลายพื้นที่จึงเป็นมากกว่าอาหารแต่เป็นการส่งต่อความหวังที่จะเห็นชาวคลองโยงกลับมาเข้มแข็งเพื่อได้เดินหน้าพิสูจน์แบบอย่างของการจัดการกรรมสิทธิ์ในที่ดินของชาวบ้านตามแนวทางโฉนดชุมชนในพื้นที่ของคลองโยงเอง และแห่งหลายพื้นที่ที่กำลังเฝ้ารอสิทธิ์ในการจัดการที่ดินโดยชุมชนของตนเองเช่นเดียวกับคนคลองโยง นักข่าวพลเมืองสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือรายงาน